วันนี้คุณโยมพูลศักดิ์ ลุละ วิภาคพร้อมด้วยคุณโยมกวินทิพย์ ได้มาทำบุญในโอกาสเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณโยมพูลศักดิ์ ตุละวิภาคครบรอบ
59
59 ปีพอดีพอดีได้มาทำบุญในโอกาสครบรอบวันเกิด อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้ายายกินแปมจงปกปักรักษา อาจารย์พูลศักดิ์ ลุละตุลวิภาคขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภาละทุกทิพาลาติกาทุกเมื่อเทินอายุมงคลได้59 ปีก็ขอเพิ่มไป เป็น 95 ปีนะที่ให้พอนี้ไปมาได้ไปมาได้นะเมื่อครบ 95 ปีไปแล้วก็ขอให้105 ปีอีกนะคำคูณคำคูณอยู่เย็นเป็นสุข ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะ ลังสาธุสาธุ ตุลาวิภาคคนที่ไหนนะ
พนม